สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย มาเที่ยวในสวน แดดดีดีแล้วนี่มันเป็นดอกไม้ของบลูเบล เกิดเองตามธรรมชาติ พาพี่อ้อมมาดูสิ พี่อ้อมสวยๆดูเห็นไหมไปนั่งพักแล้ว ดูยิ่งเจอแดดยิ่งสวยเนาะ ดู เต็มไปเลย ดอกบลูเบลนี่จะเกิดช่วงเดือนเมษา และจะอยู่ถึงพฤษภาของทุกปีเนาะ สวยมาก นู่น <laughs>
คนแก่
พี่อ้อม
คนแก่อะไรมาแอบมานั่ง
พี่อ้อม
แบบมันธรรมชาติในอังกฤษมันสวยมากเลย
ใช่
วันนี้มาเดิน
เดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็
มาเดินออกกำลังกายในป่าก็เลย
แล้วก็ธรรมชาติบริสุทธิ์
ธรรมชาติสวยมาก ดีมาตรงนี้หนู สวยมากเลยอยากให้ อันนี้เราไม่ได้ปลูกเองไงมันเกิดมาธรรมชาติดอกบีดูเดียวมันจะขึ้นทุกปี
มันเกิดเอง
มันจะเป็น
อุ้ยดูตรงนี้ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยเนาะ
สวยมากเลย โอ้โหสุดยอด สวยมากจริง
คนพูดก็หุ่นดีแล้ว สวยแล้วนั่นนะ <laughs> เลย
ๆหลบก่อน กี่นาทีอะ
โอเค
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นของพิมพ์รส พิมพ์รสนี่ก็เกิด
โอ้ยดู บีดูดูดูไข่นะ
มีบีตัวใหญ่ด้วย
เขาเรียกอะไรนะภาษาประเทศภาษาอังกฤษ
บี
บี
บับเบิ้ลบี
แล้วผึ้งเนี่ยมันเรียกอะไร
ผึ้งก็บีเหมือนกัน อันนี้ก็บ
เนี่ยั
บเบิ้ลบี
อ๋อ บ้านเราเขาก็จะเรียกแมลงภู่ ไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆจะรู้จักว่าแมลงภู่ อันนี้ต่อยแล้วปวดนะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
อันตราย ต่อยปวดมากเลยนะ
นั่นน่ะ
ตรงนู้นก็มี
เขา enjoy กับน้ำหวานมากเลย
แต่วันนี้มีแดด
เห็นไหม
แบบธรรมชาติประเทศอังกฤษมันสวยงามมากอันนี้มันเป็นป่านะมันเป็น มันเป็นป่านะคะเนี่ยมันเป็นป่าธรรมชาตินะเนี่ย เหมือนอยากจะอยากจะแบบว่าหนูน้อยหมวกแดงอ่ะ
<laughs> ใช่
เดินป่าแบบนั้น
เหมือนเหมือนในนิยาย
แล้วเห็นแบบเห็นฟืนเห็นอะไรแบบหน้าแบบตัดไปเผาถ่านเผา แล้วเอาไปก่อไฟหุงข้าวอันที่มันตายแล้ว
เยอะเลยอ่ะ
อันอันที่มันเป็นผุๆไม่ใช่เอาไปตัดเอาเป็นต้นนะ
ฟืน
ดู ให้ชมธรรมชาติไปก่อนนะคะ สวยๆนะคะ ดีลองมาถ่ายนี่เนี่ย
อ๋อดูดูต้นไม้
ดู ดูดูดูโคนต้นไม้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับอะไรนะ
ที่อยู่ของกระรอก
ไอ้อะไรนะไอ้ที่มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ย่าหนูบอกว่าที่อยู่ของ fairy
แฟรี่นะ อ่า
<laughs> ที่อยู่ของ fairy
เขาเรียกต้น ถ้ามันเป็นแบบว่าที่เราไปจัดสวนอะมันจะสวยนะเขาจะเรียกต้นต้นเฟิร์นอะต้นอะไรนะ
อ๋อใช่ เนี่ยเขียวเขียวเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไร อ่า
เฟิร์น
อืมมันมันมัน
ยีส ยีสไหมหรือว่าเฟิร์น
มันมันจะเป็นแบบธรรมชาติของมันเองมันขึ้นมาเองคือมันต้นไม้มันเก่าแล้ว อืม สวยมากๆเลยนะคะ
ดูสิน่ะ
สวยๆนะคะ จากป้าอ้อมนะคะ พาลุยลุย ลุยสวนธรรมชาติป่าธรรมชาติที่พามาเดิน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาแวะชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จากที่ไม่ได้ลง YouTube มาละเป็นปีแล้ว YouTube ของป้าไม่ได้เงิน